เวลาแล้วนะฮะ
สวัสดีครับพบกับช่อง
การ
DxShutter นะครับ นี่คือวิดีโอสุดท้าย
มันไม่ให้นัก
ของพังแม่ด้วนกับ
เขาก็เลย
ลูกน้อยนะครับ ที่เราถ่ายได้
ยืมโทรศัพท์โทรไอ้โทรโทรหาพี่หน่อยดิ พี่ลืมโทรศัพท์ไว้บ้าน
อยากให้ท่านผู้ชมได้ ดูกันแบบยาวๆ
เอาเปิดเปิดให้
ดูทุกอย่างที่เราถ่ายได้นะครับ
ช้างครับช้างกันมา
เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไม่ต้องโทรตอนนี้
การถ่ายภาพลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ นี่คือกล้องไม่โฟกัสนะครับ เราต้องการให้ท่านผู้ชมเห็นการทำงานของเรา
ได้แล้วล็อกโฟกัส
เนื่องจากค่อนข้างจะมืดแล้วนะครับ
ใช่ทำไมล็อกโฟกัสจะวืด
แสงกับกล้องไม่ค่อยสัมพันธ์กันนะครับ การทำงานของช่างภาพเราก็ถือว่า ยากสุดๆแล้วนะครับ แต่ช่างภาพของเราไม่ลดละที่จะถ่ายภาพ
ใช่มองตาเปล่ามองไม่เห็นเลย
สำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งจะดูช่องของเรานะครับ ดูลักษณะการยืนของพังแม่ด้วนนะครับ ยืนระแวดระวังภัยนะครับ เนื่องจากตอนที่เขาเข้ามาที่ทุ่ง
ก็ปกติก็ถึงเวลาแล้วนะ
เจอหมาจิ้งจอกนะครับ
ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เจ้าหน้าที่เขาก็อารมณ์อร่วย แล้วก็ช่วงนี้มันไม่ให้นักท่องเที่ยว
ทั้งโขงจึงต้องช่วยกันดูแล
เขาก็เลย
สมาชิกทั้งหมดในตัวนี้นะครับ
พี่ยืมโทรศัพท์โทรไอ้โทรโทรหาพี่หน่อยดิ
ในโขงนี้ก็จะมีแม่ด้วน
พี่ลืมโทรศัพท์ไว้บ้าน
ซึ่งเป็นแม่แปลกนะครับ แล้วก็เพิ่งตกลูกใหม่คือ
เอาเปิดเปิดให้หน่อย
เราเรียกว่าน้องแสนทรัพย์
ช้างครับช้างกันมา
ตอนนี้มีชื่อเป็นทางการคือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไม่ต้องโทรตอนนี้ก็ได้
น้องเวหานะครับ ส่วนเพศของน้องเวหายังไม่ชัดเจนนะครับ ว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิง ช้างที่ช่วยดูแลพังแม่ด้วนก็จะมีแม่หางทอง และก็แม่หางดำนะครับ ทั้งสองตัวก็มีลูกเหมือนกันนะครับ คอยปกป้องดูแลแม่ด้วนกับน้องเวหาของเรา
อ่าพี่ต๋อง ลืมโทรศัพท์มีงานอะไรไหม
เราก็อยากจะบอกน้องเวหาหรือน้องแสนทรัพย์นะครับว่า
ไม่มีใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถึงเราจะรักเหลือเกิน
ไม่มีไม่เป็นไร
แต่ก็เดินด้วยกันไม่ได้นะครับ
ตอนนี้กำลังถ่ายแม่ด้วนอยู่
อยากจะลงไปเดินอยากลงไปอุ้มนะครับ
เจอเจอโอเคโทรบอกพี่หยีด้วย เดี๋ยวภาพไปให้
แต่กลัวจะผิดกฎของอุทยาน
สวัสดี ขอบคุณนะ
และอยากจะบอกช้างป่าด้วยนะครับ ว่าเจ็บกว่าการจากลา ก็คือภาพช้างป่าที่หายไปนะครับ หลังจากแม่ด้วนมาโชว์ตัว พร้อมกับลูกน้อย แล้วก็หายไปเลยนะครับ เป็นเวลาเกือบสองสัปดาห์แล้วที่ยังไม่
ภาพที่มามีภาพที่สวยไหม
มาปรากฏกาย ไม่รู้หายไปไหนนะครับ และน่าจะยังไม่เข้าไปที่โขง เพราะก่อนหน้านี้เราถ่ายภาพโขงของแม่ด้วนนะครับ ที่มีภูผามีโวยวายอยู่ แม่ด้วนยังไม่เข้าโขง และเมื่อไม่นานมานี้เราก็ถ่ายแม่หางดำกับลูกได้นะครับ
ไม่เห็นไม่เป็นไรเพราะไม่ต่างกันมาก
แสดงว่าแม่หางดำกับลูก แยกตัวมาจากแม่ด้วนแล้ว
อ่าถ้าพี่พี่ได้พี่ก็ไม่ต่าง
สังคมช้างป่าถือว่าค่อนข้างจะสลับซับซ้อนนะครับ ในวันที่แม่ด้วนจะตกลูกก็ได้แยกตัวออกจากโขลง อยู่เพียงลำพังเกือบหนึ่งสัปดาห์นะครับ
ตัวนี้พี่ไล่แต่กล้องพี่สามารถโฟกัสได้อยู่นะ นี่ดู
ก่อนที่จะ
นี่ไง
พบกับ
พี่ยังไม่โฟกัสได้
พังหางทอง หลังจากนั้นก็สองสามวันถึงมีข่าวว่าตกลูกนะครับ
เห็นจิตลิดด้วยอ่ะ สองตัวด้วย
ในวันที่พาลูกมาโชว์ตัวก็มีแม่หางดำปรากฏกายขึ้นมาด้วย
ไม่ไม่ห้าเจ็ดหกเนี่ยห้าเจ็ดหกแต่พี่ใช้ไฮ
อ๋อห้าจุดหก
เราก็ไม่รู้ว่าช้างป่าเขาสื่อสารกันยังไงนะครับ
หนึ่งเลย ความอะไรนะ
บวกบวกบวก
บวกสุดท้ายเลยชดเชยเต็มที่เลย
ชดเชยชดเชย
ดูภาพของเราค่อนข้างจะเริ่มมืดนะครับ นี่คือถ่ายตอนเย็นมากๆ
ชัดเจน
ช่างภาพที่ถ่ายภาพนิ่งเขาก็ไม่ถ่ายกันแล้วนะครับ
พรุ่งนี้คงไม่ได้ขึ้น
แต่ช่างภาพของเราถ่ายเป็นวิดีโอ
จะให้พี่ดาราต่างๆมาถ้าพี่เขา
ก็ยังพอสามารถเล่าเรื่องราวได้นะครับ
ตกลงตกลงเป็นพี่น้องกันใช่ไหมครับ
และก็นี่คือคือภาพสุดท้าย
มาจากไหน
ผมก็เดาเอา
ที่เราถ่ายพังแม่ด้วน กับน้องเวหา
ตอนแรกผมคิดว่าเป็นพี่ต๋องจะไปดูหน้าเอ๊ะ
รวมทั้งทีมพยาบาลทีมบอดี้การ์ดที่คอยดูแลนะครับ
สวัสดีครับพี่จอร์ด
อ่าสวัสดีครับไป
สวัสดีครับ
คลิปนี้ก็ขอลาแม่ด้วนกับลูกน้อย หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ
โอ้พี่วัดสุดยอดพี่วัด
อยู่ที่ไหนเราก็จะตามไปดู อยากจะรู้ว่าสบายดีหรือเปล่านะครับ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ